สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูได้เดินทางมาอยู่ที่ร้านอาจารย์สิงห์นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะกับมาตะหลักร้อยเนาะค่ะ อาจารย์ให้ 3 หลักร้อยมา 309 นะคะคุณผู้ชม เอาเมื่อนี้เขาก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะว่า อาจารย์สิงห์จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทางนะคะ มาหอดมาถึงแล้วนะคะ เขาไปรับชมรับฟังน้ำแม่หมูค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เขาเนาะอาจารย์เนาะ
พวกเขา
สามตัวพี่น้องเกือบมาท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์สิงห์นะครับ FC ก็ถามหากันหลายอยู่พี่น้อง
เออเนาะ
นี่ครับเม็ดเดียวชุดบน 943นะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่ง3กับ4
ครับ
3มาหลักร้อยแล้วพี่น้องเด้อนี่นะครับ3อาจารย์ก็จับให้อยู่หลักร้อยอยู่หลักร้อย3 4 9แต่ว่าอาจารย์ไปเด่น 9มา 3มา3 หลักร้อยนะครับชุดล่างบ่เขาชุดบนมาเหล็กเด่นอยู่
ครับ มาสามครับ โอเค สำหรับพวกเขา ครับผม
นะครับ3ตัวเม็ดเดียวพี่น้อง
อืม
<laughs> บ่เขานะครับชุดโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็ให้เม็ดเดียวนะครับมาโค้งสุดท้ายกับ943นะครับบ่เขาพี่น้องเอา
เขาเล็กวิ่งกับหลักร้อย
มาแต่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งกับหลักร้อย
ครับ
นะครับพามาชมกันนะครับ1 มิถุนายน 2568นะอาจารย์เนาะ
ครับ
หาผู้ใดรอหลักร้อยได้พี่น้องได้อ
อ่า
นะครับผมหาผู้ใดอยากได้หลักร้อย
หลักร้อยเดินต่อ
นะครับผม ได้แล้วบ่อาจารย์
ได้แล้วครับ
พึ่งมาหาอาจารย์พี่น้องนะครับทั้งนี้ฝนตกดีเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ตกเกือบซุมื้อเลย
คึมนี่ผมมานี่ก็คึม
ครับ ยามมื้อเช้านี่คือเงาโลดช่วงบ่ายๆมากอาจารย์การเลยบัด
ตกแห้งตกโดนพ่อนพร้อม
ตกซุ แม่นๆ
พี่น้องมาทั้งนี้ฝนตกดี
ๆตกตลอด 4-5มื้อแล้วตกอยู่นี่
เห็ดคือจะออกหลายเนาะอาจารย์เนาะ
เห็ดขมเห็ดเผาะออกเลยนำตลาดเต็มเบิด
เห็ดออกหลายอ้าวพี่น้อง
เฮ็ดละโงกบ่ออกบ่คะ
ฮะ
เฮ็ดละโงกออกบ่ทั้งพี่
บ่ทันออกแต่ว่าเห็ดเผาะกับเห็ดขมนี่ออกเลย
อ๋อ
ออกหลาย
ครับได้ผู้ละ
เพิ่นก็จะได้หลายบ่
กะยังได้ผู้ละคุผู้ละไป
โอ้เนาะ
<laughs> อ้าวท่านผู้ชมคุยกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ว่าได้แล้วงวดนี้มาเบิ่งน้ำกันเอาให้อาจารย์บอก FC นะครับผม
ครับวิ่งบนนี้
ครับ
7กับ0ครับ
เลขเด่นเลขวิ่ง7กับ0ครับงวดนี้
วิ่งบนนี่7กับ 0จับคู่ให้นี่มีอยู่4
ครับ
7 0 7แล้วก็9
ครับ
7 8 7 4 9แล้วก็8 9
47 07 09หรือ97อาจารย์
ตัวใดล่ะ
ชุดบนไหมครับผม
47 07 09
เห็นเมื่อกี้อาจารย์ว่าไอ้97
ลงบ่
97หรือ09
0 09ครับ
09บ่แม่น97เป็นบ่
บ่แม่นครับแต่ว่าก็มีสิทธิ์มามันอยู่ในครบมันในสูตรครบครับ
บ่แม่น เพราะว่าอยู่ในชุดครบบน
ครับ
พี่น้อง47
87 4 49แล้วก็ 89ตัวชุดมาครบบนมีอยู่98740ครับ
ครับ ครับ
5ตัว98740มาครบ3ตัวบน
มา
ตัวเลขหลักร้อยนี่คัดมาให้งวดนี้ที่ยังบ่ผิดอยู่มีอยู่498
หลักร้อย498
498เมื่อกี้นี่มาเขาหลักร้อยอยู่ครับ
4989นี่จับจากชุดมาครบบนมันมาครับผม
ครับอยู่นี่มาครบบนไม่มีหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยอยู่ในนี่เลยครับ
เพราะว่า49กับ89นี่บ่ตรงเลขเด่นเลขวิ่งนะครับบ่ตรง 7กับ
ครับ ครับ
0นะครับอาจารย์จับมาจากชุดครบบนด้วยพี่น้องเด้อนะครับชุดครบบน98740อันนี้ชุดครบบน
ครับ
นะครับหลักร้อย498ชุด3ตัวอาจารย์
ชุด3ตัวมีอยู่407
ครับ
409 447 449 947 949
ครับ ครับ
แต่ว่ามั่นใจ47กับ07
มั่นใจ47กับ07
ครับหลักร้อยนี่จับให้สองตัวคือ4กับ9ครับ
หลักร้อยเด่นให้4กับ 9แต่ว่าชุดบนนี้เน้นคักๆคือ07ป่ะครับ
ครับ นี่นะครับ07กับ47ครับ
เน้นคักๆคือ07กับ47แต่ว่าถ้าวงเม็ดเดียวนี่คือ 07ชุดบนพี่น้องถ้าเน้นเม็ดเดียวคือ07ตัวร่องคือ47 ถ้าเน้น2คู่ก็คือ47กับ07
07ครับ ครับ
87กับ49นี่แหละครับผม
87กับ49นี่เป็นตัวรองครับ
ตัวร่องท่านผู้ชม
ครับ
0989เป็นตัวกัน
ครับ
แต่ว่าบ่แม่น79
ครับแต่ว่าก็มามีสิทธิ์มาได้ครับ
บ่แม่น มีสิทธิ์มาเด้เพราะว่าตรงกับเลขเด่นอาจารย์ผู้ใดมัก79ก็จับเอา
จับครับเพราะอยู่ในนี่ล่ะ
อยู่ในชุดครบบน
ในชุดครบครับ
ชุดล่างเลยอาจารย์
ชุดล่างนี่วิ่งไปที่9กับ0ครับ
ครับ
90 94 98
ครับ
50 97 18
ครับ
ครับ ผมว่าเลขล่างนี่ มีอยู่3เม็ดที่สิเล่นได้
ครับ
94 98 90
94 98 90นะครับแต่ว่า
ครับ 50 97 18นี่เป็นตัวรองนะ
เอา 18มาแต่ใส่คือบ่ติด9กับ0
ตัว 18นี่มันมาปกติเลข3ตัวมันสิมี890ครับ
890
แต่ผมตัด8ออก
ตัด8ออกครับ
แต่ผมมาจับให้ห่างๆไว้ซื่อ
<laughs> ว่ามันอย่างนี้
เออ
นะผู้ FC ผู้เพิ่นสังเกตเพิ่นก็จะถามว่า
เออ
เอาเลขตัวนี้มาแต่ไสคือบ่ตรงกับเลขเด่นเลขวิ่งนะพี่น้องบ่าวเฒ่าก็เลยถามให้
ครับ ครับ ครับ
นะครับว่า18บ่ตรงกับเลขเด่น9กับ0 18มาแต่ไส
ครับ
นะครับก็อยู่ในชุดอยู่พี่น้องถ้าเด่น3ตัวจะเป็น908มี9มี0มี8อาจารย์ก็เลยจับมาเป็นตัวกันไว้ให้18นะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าว่าตามหลักคู่คี่นะก็หลักสิบเป็นเลขคี่หลักหน่วยเป็นเลขคู่ครับ
ครับ
เลขล่าง
อืม เน้นคักๆคือ 94 กับ 98 พี่น้อง
ครับร่อง 90
ล่อง 90 นะครับถ้ามักถ้าชอบได้พี่น้องได้เป็นแนวทางได้พี่น้องได้
ครับผม ตัวสามคู่นี่ต้องเล่นครับ
ถ้ามัก
ล่างนี่ผมปล่อยไปสามคู่นี่แหละ
ถ้ามักถ้าชอบท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่
บนกับสองคู่
90 94 98 เน้นเลย
ครับเน้นเลยครับ
นะครับอาจารย์เน้นให้3คู่นี้แต่ว่าเน้นคักๆคือ94กับ 98นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจเขาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเพื่อได้ลุ้นรางวัลท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ สามคู่นี่แหละ94 98 90
ครับ ตัว แต่ว่าบนนี่ก็
ครับ
เน้นไปที่47กับ07นี่ครับ
47กับ07
เน้นหลักร้อยใส่4ครับ
ชุดบนกับหาลอตเตอรี่ไว้ได้ได้พี่น้องได้อาจารย์เน้นชุด3ตัวคือ 407นะครับแล้วก็447
ครับ ครับเหรียญสองคู่นี่แหละ
407 447แล้วก็947ตัวเน้น
ครับ ตัว9 9 9 4 7เอาเป็นตัวรอง
ตัวร่องแต่ว่าเน้นคักๆคือ407กับ447
ครับตัวหลักร้อยเอาเป็นเลข4
หลักร้อยเด่นที่ 4 4กับ9อาจารย์เด่นที่
ครับ ครับ
4 3ตัวแล้วก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง เพื่อได้ลุ้นรางวัลเลขท้าย3ตัวหรือเลขท้ายรางวัลใหญ่นะท่านผู้ชม
447ติกับ447เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
เอ้า 9009จะมาตัวเก่าอีกที่อาจารย์ชุดบนที่มี09
มัน
อืม
มันก็บ่แน่ครับเพราะมันตกมาเลขหลักสิบผมเป็นเลขคู่งวด
อืม อืม
เลขหน่วยเป็นเลขคี่
อืม
เลขบน
อืม
เพราะเฮ็ดแล้วมันได้ไปตามสูตรครับ
อ่า
แต่ก็เป็นตัวรองไว้ซื่อดอกแต่ตัวเน้นก็คือ47กับ07
งวด ครับงวดที่แล้วชุด3ตัวกะ
ครับ
เกือบนะท่านผู้ชมนะ
เกือบครับเกือบครับ
<laughs> แต่งวด3ตัวอาจารย์จับในแค่หางเดียวงวดที่แล้วเนี่ย
ทางเดียวครับ ครับ
943นะครับผม หลักร้อยของอาจารย์มี3มี4มี9อาจารย์ไปเด่น9หลักร้อยมา3อยู่เลขเด่นเลขวิ่ง3 กับ4มา3 จับคู่บ่เขาก็คือบ่เขาได้อพี่น้องเด้อ
มาสาม ครับ ครับ ครับบ่เข้าครับ
นะครับมีเขามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ย่ำเขาเฮาก็ชื่นชม
เอาไปแล้วบอกกลับแล้ว
ย่ำบ่เขาเฮาก็ให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับครับ
เป็นแนวทางสูตรคำนวณนะอาจารย์เนาะ
ครับ
มาคักๆไปเลยอาจารย์
ผมว่าตัดบ่ขาดคือน่าจะ407กับ447นี่
407กับ447
ครับ
โอ้
ตัวผมสิเล่นเลยเดะนี่ พอกันกองแล้ว
กันกองไว้แล้ว
ครับ
407กับ 447
447 ล่างก็49โอ้ 94 98แล้วก็90เพราะว่าท้ายมันเป็นเลขคู่ล่างครับ
94 ชุด ครับ
หลักสิบนี่เป็นเลขคี่
ครับ
แต่ว่าบนนี่ก็ หลักสิบนี่เป็นเลขคู่หลักท้ายเป็นเลขคี่แต่ผมมั่นใจเจ็ดท้ายครับงวดนี้
ครับ อืม
มั่นใจเจ็ดท้าย
อืม
ก็เลยจับใส่447กับ 407
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ
ลองเบิ่งครับ
เต็มชุดกับชุดบนนะครับก็จะมี6คู่ล่างมี6คู่พี่น้อง
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้น้อยคู่ก็เอาชุดที่อาจารย์เน้นได้ท่านผู้ชมเด้อ
เน้นอย่างละสองคู่
นะเพราะอาจารย์ก็ให้ตามสูตรนะครับท่านผู้ชม นะครับชุดบนอาจารย์ก็ย้ำแล้วว่าฐานเน้นคักๆคือ07กับ47นะครับถ้าวงเม็ดเดียวคือ07ชุดบน
ครับ
นะครับกับ47หรือผู้ใดมักตัวร่องกับ8749นะครับ หลักศูนย์ก็มี 09 ตัวเก่านะครับ 49 กับ 89 นี่อาจารย์จับมาจากในชุดครบบนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ครบบน 98740 จับเอานะครับ จับเอาในชุดมาครบบน ชุดครบบน 98740 หลักร้อย 498 นะครับ หลักร้อยอาจารย์เด่นที่ 4 ตัวรองคือ 9 นะครับ ผู้ใดมักหลักร้อย ผู้ใดอยากได้หลักร้อยก็นี่แหละครับ 498 เด่น 4 รอง 9 นะครับผม สามตัวหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง 407 กับ 447 ตัวเน้นนะครับท่านผู้ชม 409 449 947 949 นี่เป็นตัวรองนะครับ หรือนะครับชุดล่างนะครับผม เลขเด่นเลขวิ่งล่างเด่น 9 รอง 0 อาจารย์เน้นให้ 3 คู่นี้ 90 94 98 นะครับ อาจารย์มาหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ถ้าอยากได้เด่นๆ สองคู่กับ 94 กับ 98 นะครับ ตัวกัน 50 97 18 ได้พี่น้องเด้อ 18 นี้นะครับ อาจารย์จับมาใส่ให้ บ่ติด 9 กับ 0 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
จอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ อาจารย์สิงห์นะครับ FC ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ เอาขอบคุณอาจารย์
ครับ
นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้โชคให้หมาน ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจก็จั่งไปหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เบิ่งไว้ซื่อๆ งวดเข้าก็มีนะครับ งวดบ่เข้าก็มีท่านผู้ชมนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ